กดแล้ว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 
เอ โอเค อาขอให้เขามาเบิ่งฟอง อากะขออัญเชิญ อาให้เขามาไกลๆกันเบิ่ง อาได้มาเว้ามาคุย อาขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่งอีพอ ตังสังตัง เอายามา
สูบยาสามกอกอีกแล้วเอ้า อืม กดแทบบ่ทัน <laughs> ตับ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 
อาเบิ่งให้มันคักเบิ่งอีพอ
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ
อาเบิ่งหน้าลูกเต้าเล่าหลานก็หลายพอสมควร
อืม
อาบ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งลูกเต้าเล่าหลานพร้อมทั้งลูกเล็กเล็กแดง อาก็พอความอยากได้เด้จังใดดันดนมาฮอดมาถึงมาขอพึ่งบุญบารมี
สาธุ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 
อาของเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีอาขอให้มันเป็นจริง เอาเอาน้ำ
ขอกินน้ำแหน่ขอกินน้ำแหน่ เออ ขอกินน้ำหน่อย ขอสามตัวตรงๆเด้อ สามตัวตรงๆเด้องวดนี้เด้อ
ข้างหลังมันบ่เห็น
สาธุสาธุ
เป็นไรอย่างก็
คือบ่ทางดังนี้อย่าสูบเป็นหยัง สร้างมาเจ้าก็ได้
เบิ่งก็เบิ่งครับ
ขอน้ำอีกแน่ครับ ให้ทั้งนอกเอาให้ก็ได้ตัวอาจารย์ย่า ตะโกนเลย เพิ่นกินน้ำหลาย กินน้ำหลายแรง อากาศก็ร้อนหิวน้ำพร้อม
ว่าไผว่าหัวหลานมันแข็ง เหงื่อแตกสาได้
อืม เอามาให้เพิ่นอีกแล้ว
มันบ่มีหม้องอันนี้เนาะคือคือคือเขาว่าล่ะบ่มีต้นไม้
อาขอสามโตบนนี้พอ อาสองโตล่างขอให้มันเป็นจริงขึ้นมาลูกเต้าเราหลานเพิ่นสิได้นำมาให้อยู่ให้กิน
สาธุ สาธุ มาแล้วครับ มาฮอดแล้ว น้ำมาฮอดแล้ว
กินน้ำหมดสามขวด
สามขวด ขวดที่สี่เตรียมไปอีกเด้อ
เน็ตหลุดพี่น้องเน็ตหลุด
อ๋อ
เน็ตหลุดเน็ตหลุด แข้งมันฮ้อน
อ่าที่นี่เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นอยากถามอ่าลูกเต้าเล่าหลานเบิ่งแน่ อ่าเพิ่นว่าพร้อมอกพร้อมใจกันมาหยังนอมื้อนี้เนาะ
มาขอโชคขอลาภครับ
อ่าอยากได้
ขอโชค ขอโชค
อ่าอยากได้เลขได้เบอร์เนาะ
ครับ ขอสามตัว
อ่าถ้าอยาก
มาขอ
ตรงๆ
ได้
เลขครับ
เลย ขอสามตัวตรงๆเลย
ลาบได้ก้อยก็คือไปเอาอยู่สีขอเด้อ
มา
อ่าเราสิ
สีขอ
<laughs>
หยัง
มาขอไปเอาอยู่สีขอ
เนาะ
ลาบก้อย
อาหาบางครั้งบางคราวเด้อ
อืม
อาฟังสะก่อน
ครับ
ขอสามตัว
ครับ
อาเจ้าพ่อกับเจ้าแม่เพิ่นบอกว่าบางครั้งบางคราว
สองตัว
ครับ
อาลูกเต้าเล่าหลานอย่าไป แปรอย่าไปนับ เด้อบัดหาเพิ่นหยิบอีหยังบายอีหยังก็ดี
ครับ
อาเพิ่นบ่ให้ไปแปลเอาดอกเดี๋ยวเพิ่นสิบอกหมู่เจ้าเอง
ครับ
อาเห็นเพิ่นหยิบเพิ่นบายก็สิไปแปลเป็นเลขเป็นเบอร์มันบ่ได้
ครับ
อามีเงินสี่สาห้าร้อยในถุงมันบ่มีเงินสิไปยาย
ครับ
อาเพิ่นบอกว่ามามื้อนี้ก็คือบ่เป็นหยังคือว่าลูกเต้าเหล่าหลานเนี่ยมาพร้อมอกพร้อมใจกัน
คร
อายกัหิ้งยกหอยกบ้านยกเฮียนให้เพิ่น
บ
อาบ่เป็นหยังเพิ่นสิตอบแทนหมู่เจ้านี่อีก หกงวดเนาะ
ครับ
ห้างวดวังหนึ่งที่ผ่านไปเพิ่นบ่ให้นับเอาเด้
สาธุสาธุ
อาตอบแทนผู้พ่อหมู่เจ้าได้ซื้อถูกซื้อเทียนซื่อๆอางวดนี้สิเอาเป็นหลักเด้บัดนี้ น่าให้ซอยกันแน่เด้อมีหยังก็เบิ่งกันไปดูแลกันไปเด้อั
คร บ
อาเพิ่นบอกว่างวดเนี่ยหมู่เจ้าสิได้สามโตตรง
งวดนี้ สามตัวตรงๆ
อา
สาธุ สาธุพิมพ์สาธุด้วยนะครับ
อาบ่เป็นหยัง
คุณผู้ชมพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยเด้อ
อาก็หากว่าจานแมว อาก็บ่ได้ดีได้เด่นเด้อถ้าว่าจานแมวมาฮอดมาถึงอาเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีอาพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางอากันยังได้นำทักนำทวงเพิ่นอยู่ตลอดเวลา
พิมพ์สาธุสาธุนะครับ
อาเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เฮ็ดจังไดหมู่เจ้าก็ได้เด้ อาเอาเอาเอาสมุดปากกามาไว้
ครับ ปากกาปากกา
อ่า
ปากกา เร็ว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 
อ่าประกาศครับเตรียมนะพี่น้องเตรียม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 
อ๋อเตรียมไป เตรียมไป อ่ะ
เดี๋ยวอ่านนะเดี๋ยวคนเขียนนะ
ว่า
เตรียมเตรียม
อาสา
อ๋อ เตรียมไปแล้ว เตรียมไปแล้ว
อ่าพี่น้อง ดู
อ่า
อ่ะ
ด้วยนะครับเตรียมนะ
เบิ่ง
อายิ
ครับเตรียมจดเตรียม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เตรียมจดเด้อพี่น้อง
เอาเดี๋ยวน้องขวดนะก่อนนะ
จดละ พิมพ์สาธุ สาธุ แล้วก็จดด้วยตัวเลขนะครับ
อาจงขอนิมนต์ท่านลงมากันเจ้ามอง
พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็จดด้วยตัวเลขนะครับ
ครับจงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาปริยันตัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง หากลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบจงขอนิมนต์ท่าน
ครับ อืม
อืมเนี่ย
ปาดสมัตโต เออ อ่า โอเค ครับ นิมนต์ครับอาจารย์
อ่าเพราะว่าสิเป็นพร้อมทั้งคุณครูบาอาจารย์ก็ดีน่าจะหาว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ขาเองเฮ็ดหยังลงไปขอให้ผู้ขาอาสำเร็จลุล่วงเอาเพราะว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดีอาพร้อมทั้งเจ้าไห้เจ้าหน้าหรือว่าเจ้าหัวเจ้าสวนพร้อมทั้งเจ้าห้วยเจ้าหนองอาพร้อมทั้งเจ้าป่าเจ้าดง อาเพราะว่าสิเป็นพร้อมทั้งเทวดาฟ้าดินอาจงบันดลบันดาลขอให้ผู้ขาได้หูแจ้งเป็นจริงบัดนี้พอ
ครับ อ่า รุ่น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  มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อาเบิ่งให้มันคักๆอีพอ
ฮะ อิหยังอ่ะ
แปด
แปด
แปด สี
สี่
่
สี่ แปดสี่
แปด
สาม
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 แปดสี่สาม
อาทีนี้ยังสองตัวล่างเบิ่งให้มันคักๆบัดนี้พอ
พี่น้องพิมพ์ พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้พี่น้อง พิมพ์ไว้พิมพ์ไว้
เนี่ยเบิ่งอีกเทื่อหนึงก็คือหกเนาะพี่น้อง เออ
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
สี่สาม แปดสี่สามแปดสี่สามเด้อพี่น้อง
แปดสี่สาม สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ พี่น้อง แปดสี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์ พิมพ์กันด้วยนะครับ ตามด้วยสาธุ สาธุนะครับ
แปดสี่สามกับสี่ศูนย์บ่
แปดสี่สามแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ พิมพ์กันด้วยเด้อ แปดสี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์
เอา จด
อ่ะเบิ้งนี่ก็ได้พี่น้อง
สี่ศูนย์
จดเลยนะครับ
นะครับผมนะครับ
แปดสี่สาม
หก
กับสี่ศูนย์
แปด
อ่ะ
อ่ะดู
สี่สาม
ส่อง
ดูลายมือนะ
กับสี่
มาส่อง
ครับ
ศูนย์นะ
มา
ผมดูลายมือ
ครับ
ครับ
ของ
นะครับพี่น้อง
อาจารย์แมวนะครับ
ดูลายมืออาจารย์แมวเด้อ
ก็พิจารณาเด้อนะครับ
แปดสี่สาม
ได้แล้วนะครับผมสำหรับแนวทาง
แล้วก็สี่ศูนย์
พิมพ์ไว้รอเลยครับผม
ของอาจารย์แมวนะครับ ชัดเจนนะครับผม
แปดสี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์ครับ
เอา
เอา
สาธุสาธุ
โอ้ทุสาธุสาธุ
เอา
สาธุสาธุสาธุ
พี่น้องครับผม
สาธุเด้อ
ได้แล้ว ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับแปด
เออ
นะครับ
จำได้บ่
แปด
จำได้ครับ
จำได้แล้ว
อาที่ลูกเต้าเล่าหลานมาเมื่อนี้เด้อแต่จำ
ส
ครับ
บ่ได้ก็ฟังให้ดี
าธุ
ครับ
อ้าว
อาแปดสี่สาม
เอ อ แปดสี่สาม แปดสี่สาม แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
อ่าสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ ช่วยกันพิมพ์สาธุนะครับ แปดสี่สาม นะครับ
อ่าพี่น้องครับ
งวดประจำวันที่
เขียนใหม่นะครับ เขียนเขียนได้ไหม
งวดประจำวันที่หนึ่ง
กรกฎาคม
เดือนกรกฎาคมนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมเด้อ
หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แปดสี่สาม แปดสี่สาม
เด้อพี่น้อง แปดสี่สามกับสี่ศูนย์
กับสี่ศูนย์
อ่ะเขียนให้ดูใหม่หน่อย สี่ศูนย์
เออ เออ
แล้วนั่นข้างล่างข้างล่างหมด
อ่ะ
อ่ะนะครับตอน
แล้วนะครับ
แปดสี่สาม
นี้ก็ออกแล้ว
น่าจะ
กับสี่
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ออกแล้วนะครับ
ศูนย์นะครับ
เดี๋ยวเราจะ
ก็น่าจะเสร็จ
คุณผู้ชมนะครับ
ไปชมนะครับ
พิธีเดี๋ยว
ช่วยกันพิมพ์ด้วยเด้อแปดสี่สามกับสี่ศูนย์
ท่านที่ดูตัวเลขไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูใหม่อีกทีนะครับผม
และ
ดูหน่อยให้ดูหน่อย
สามเอา
ลายมือแท้ๆนะครับลายมือแท้ๆของ
นี่นะครับ
ลายมือของอาจารย์
ลายมือแท้ๆเมื่อ
อาจารย์แมว
แมว
สักครู่นะครับ
เลยนะครับ
แปดสี่สามแล้วก็สี่ศูนย์เด้อ
แปดสี่สาม แล้วก็สี่ศูนย์ แปดสี่สามแล้วก็สี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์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 
อ่ะ แปดสี่สามกับสี่ศูนย์งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้อง
เขียนเข้ามาเขียนเข้ามา เออ
อ่ะ
เขียนมาเขียนมาแปดสี่สามกับสี่ศูนย์
นี่นะครับ แปดสี่สามกับสี่ศูนย์
อ่ะโอเค
อ่าสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
สาธุช่วยกันพิมพ์สาธุสาธุนะครับทุกคนขอให้รวยๆเด้อ
สวัสดีครับบ่าวอีสาน
สวัสดีครับผม